สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดทรายแก้วสัตหีบจังหวัดชลบุรีนี้จะอยู่ในค่ายทหารเลยค่ะทุกคน
หาด
น้ำใสมากๆที่เรามาจะเป็นวันธรรมดานะคะ
วัน
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มีคน แต่พอมาถึงแล้วก็คนเยอะเหมือนกันค่ะ ส่วนมากที่นี่ก็จะเน้นชาวต่างชาตินะคะ ชาวต่างชาติเยอะมากๆหาดนี้เขาให้ความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีห้องพักให้เราได้นอนค้างคืนด้วยค่ะ
ด้วย
ดูหน้าเด็กน้อยนะคะ มาที่นี่ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เห็นจากภาพแบบนี้น้ำใสมากๆเลยใช่ไหมคะ ของจริงก็ใสแบบนี้เลยค่ะทุกคนที่เราลงไปเล่นน้ำเนี่ยเราสามารถมองเห็นพื้นทรายด้านล่างได้เลย
เวลา
ที่นี่เขาให้ใช้บริการได้ถึงแค่6โมงเย็นนะคะ พอก่อน6โมงเย็นเนี่ยเราก็เตรียมตัวเคลียร์ตัวเองออกนอกค่ายค่ะ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวทะเลที่ไหนอยากได้น้ำใสๆก็แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ ถ้าลงเล่นรอบบ่ายเนี่ยแนะนำให้ใส่หมวกใส่แว่นตานิดนึงนะคะ เพราะว่าแดดแรงมากๆ ส่วนน้องๆหนูๆเนี่ยถ้าจะให้ดีก็ใส่ชูชีพด้วยค่ะ อันนี้จะดีมากๆเลย ที่นี่เขาจะมีที่นั่งให้เป็นบางจุดนะคะ
เลย
แต่ว่าเขาก็จะมีบริการให้เช่าเก้าอี้เช่าเสื่อด้วยค่ะ ด้านในก็จะมีร้านค้าสวัสดิการของทหารค่ะ สินค้าขายถูกมาก ร้านอาหารร้านขายเครื่องดื่มที่นี่มีครบจบเลยค่ะ ความที่ว่าหาดเนี้ยอยู่ในค่ายทหารน้ำก็จะใสแบบที่เห็นเลย